สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเล่าข่าว Ray Electric Motors แบรนด์ผู้ผลิตรถมอไซค์ไฟฟ้าเปิดตัวนะครับผมโมเดล 7.7 โมเดลรถรุ่นใหม่ที่ทำตลาดในประเทศฝรั่งเศสนะครับผม Ray Electric Motors นะครับผมแบรนด์ผู้ผลิตรถไฟฟ้ารุ่นใหม่จากประเทศสเปนนะครับผมที่กำลังจะเปิดตัวสกูตเตอร์รุ่นใหม่ซึ่งแน่นอนว่าตลาดที่ของค่ายทำอยู่เนี่ยจะเป็นตลาดประเทศฝรั่งเศสนะครับผมโดยตัวรถเนี่ยจะใช้ชื่อรุ่นว่า 7.7 ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์อีกด้วยนะครับสำหรับ Ray Electronic Motor นะครับผมใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาด 7.7 กิโลวัตต์นะครับผม 89 โวลต์ 87 แอมป์สามารถทำระยะทางได้ 150 กิโลเมตรนะครับผมหากวิ่งด้วยความเร็วประมาณ 60 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับผม ตัวรถนะครับผมมาพร้อมกับเครื่องชาร์จแบบ onboard นะครับขนาด 1.8 กิโลวัตต์นะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับชาร์จสกูตเตอร์ทั่วไปนั่นเอง ระยะเวลาในการชาร์จไฟนะครับผมโดยจาก 0 ถึง 100% เนี่ยใช้เวลาชาร์จประมาณ 4 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับผม หากบ้านใครนะครับผมมีระบบ fast charge นะครับผมแบบ 3.3 กิโลวัตต์นะครับผมตัวรถเนี่ยจะแถมขั้ว Type 2 มาให้เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ โมเดลรถตัวนี้เนี่ยเป็นรถแบบสกูตเตอร์รูปทรงที่คลาสสิกนะครับผมผสมผสานนะครับผมโช้คหน้า telescopic ระบบเบรกนะครับผมเป็นระบบแบบดิสเบรกนะครับล้อหน้าของตัวรถนะครับผมเป็นล้ออัลลอย 15 นิ้ว และล้อหลังมีขนาด 14 นิ้วนะครับผมน้ำหนักของตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ 166 กิโลกรัมนะครับผมโหมดการขับขี่มี 3 โหมด และตัวรถยังมีเกียร์ถอยหลังมาให้อีกด้วย หน้าจอของตัวรถนะครับเป็น TFT แบบจอสีขนาด 5 นิ้ว ตัวรถมีซ็อกเก็ตชาร์จไฟแบบ USB มาให้ด้วยนะครับผมระบบไฟรอบคันเป็นแบบ LED นะครับ U-box ใต้เบาะนะครับผมยังมีไฟส่องสว่างมาให้อีกด้วยนะครับผมเรียกว่าพร้อมใช้งานในทุกรูปแบบเลยทีเดียวครับ สำหรับโมเดลนี้นะครับผมโมเดล 7.7 นะครับผมมีราคาที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมโดยมีราคาอยู่ที่ 16,080 ยูโรนะครับผมหรือประมาณ 399,800 บาทนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ผมเป็นไอซ์รายงาน